มา 76 โอ้โห <laughs> เอาละผมพร้อมแล้ว ขอให้คุณเป็นสักขีพยาน ขอให้โคลัมบิน่าช่วยปกปักรักษาช่วยทำให้ Lauma ออกมาเร็วๆ Let's go ไป อือฮือ10 โลครับ 20 30 40 มา 76 โอ้โห 50 เท่าไหร่ไม่รู้ ลึกมาก ไป 80 ออกมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ อู้ มาแล้ว
Open your eyes. My name is Lauma,
กว่าจะมา
and here in the
สวยมากครับ แถมได้ไหม C1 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 จบ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมไปติดตามกันต่อใน YouTube นะครับ